ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ ไม่ใช่ ยักษ์นะพี่น้องนะ แต่เป็น พ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ หรือว่า บราห์มันเลือดร้อยนั่นเองพี่น้องครับ สูงใหญ่ หนาลึก อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับที่สำคัญคือ ใบเพชร JD Hatchin JDH เต็มใบพี่น้องครับบนล่างนะฮะสายปู่สายย่าสายตาสายยาย JDH ทั้งหมดเลยแต่วันนี้เปิดให้พี่น้องได้ชม ในราคา คุมฝูง พี่น้องเลย นะฮะ เอาจุดเด่นก่อนเดี๋ยวเรื่องราคาว่ากันผมให้ดูท้ายก่อนเลยพี่น้องครับ ดูนะฮะ นี่คือแอปถ่ายปกตินะครับไม่ได้ซูมผมอยู่ห่างจากวัวประมาณ1 เมตร ประมาณนั้นนะครับ1 เมตรครึ่ง ดูผมให้ดูโคนหางก่อนนี่ฮะความใหญ่ของเขานะครับ กล้ามเนื้อท้ายเต็มๆเลยวัวตัวนี้ค่อนข้างที่จะเต็มร่างแล้วนะครับผมเพราะว่าอายุใกล้ถึง4 ปีแล้วนะครับ3 ปีกับ10 เดือนประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะแข้งขาดูกระทู้ขาหลังตรงเป๊ะเลยพี่น้องนะฮะดูมุมนี้ฮะเนี่ยครับ หายากนะครับที่จะมีวัวที่จะมีขาหลังที่เต็มที่ตรงแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วก็จะโค้งๆนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าพี่น้อง ได้ดูได้ชมวัวอยู่เป็นประจำเนี่ยนะฮะลักษณะโหเฮงของพ่อพันธุ์ที่ดีคือกระทู้ขาหลังที่ตรงดีนะครับกีบเท้าที่ใหญ่นะครับข้อขาดีกระดูกใหญ่ทรงพลังนี่คือปีนตัวเมียได้สบายๆนี่คือส่วนหลังนะครับผมส่วนท้ายนะครับ ส่วนสูงเนี่ยยังไงก็160บวกถึงแน่ๆพี่น้องฮะ160บวกยังไงก็ถึงอ่ะทีนี้เลื่อนมาตรงไข่แล้วก็ตรงลึงของเขาหน่อยเนี่ยแหละครับ ไข่สีแดงนะครับลูกใหญ่นะฮะ2 ใบเท่ากันเป๊ะเลยแล้วก็ ในส่วนของลึงเนี่ยเอียง45 องศาโดยประมาณกระชับดีมากนะครับนั่นนะฮะ เส้นหลังพี่น้อง เป็นเส้นหลังที่ตรงนะครับไล่ตั้งแต่ตะโหนกยันไปถึงท้ายสุดโคนหางเนี่ยนะครับนั่นแหละครับบางตัวเนี่ยจะเห็นหลังแอ่นแอ่นหลังโก่งๆนะฮะแต่ตัวนี้คือตรงเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาถึงตะโหนกเนี่ยฮะแต่เป็นตะโหนกที่ใหญ่ นะฮะตั้งตรงกับขาหน้าเป๊ะๆเลยนะครับเป็น วัวเทาที่ไม่ติดโบสนะพี่น้องนะครับเนี่ยนะฮะใบหน้าแบบนี้ใบหูไม่มีคลิปดำไข่ไม่ดำนะครับเป็นวัวเทาธรรมดาแต่ว่าสายพันธุกรรมสายใบเพชรเนี่ย รับรองพี่น้องครับดูแล้วจะอึ้งนะฮะดูแล้วจะทึ่งนะครับ JDH เต็มใบพี่น้องดูกีบเท้าดูแข้งขาหน้านะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับใบหน้าเป็นแบบนี้วัวตัวนี้นะครับ โลโก้ แบบนี้แหละฮะพี่น้องครับผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามาจากไหนนะฮะ เจ้าของวัว ไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มวันนี้นะฮะก็คือขอเป็น381แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เจ้าของวัวเคยบอกผมไว้นะครับว่า มาจาก ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า ของดี ของแท้ อยู่ตรงนี้แล้วพี่น้องนะครับ ราคาวันนี้ ราคาเกษตรกรราคาคุมฝูงเลยเปิดไว้ที่ 150,000 บาท พี่น้อง ใหญ่ๆอย่างนี้ หนาๆลึกๆแบบนี้ลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ อยากจะให้มาดูตัวจริงเหลือเกินนะฮะ ราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับถ้าไม่ต่อ รวมส่ง รวมค่าส่งให้ด้วยนะครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคตะวันตก นะครับถ้าราคานี้ไม่ต่อส่งฟรี นะฮะถ้าภาคเหนือไกลๆภาคใต้ไกลๆต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ เน้นนะครับ JDH เต็มใบวัวไม่มีตำหนิ3 ปี 10 เดือนโดยประมาณทับเป็นแล้วใช้งานได้แต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลยจำเป็นที่จะต้องปล่อยออกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูส่วนหน้าแป๊บหนึ่ง เนี่ยนะครับผม กล้องที่กับใบหน้าเนี่ยจะจดกันอยู่แล้วนะครับใกล้นิดเดียวเลยวัวไม่มีท่าทีที่จะ ดุร้ายวัวไม่มีท่าทีที่จะทำอะไรผมเลยนะครับเพราะว่า เป็นวัวที่เชื่องนะครับ นั่นนะครับนั่นคือส่วนหน้าดูส่วนหัวไหล่ นิดนึงพี่น้องเนี่ยฮะ นั่นนะครับไหล่กว้างมากพี่น้อง เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคุมฝูงนะครับเนี่ยฮะ ใบหน้าเป็นแบบนี้นะฮะยังหล่อเลยติดนิดเดียวคือวัวไม่ได้อาบน้ำแค่นั้นเองนะฮะพี่น้องของพี่น้องเองเนี่ยเอาไป อาบน้ำเอาไปแปรงขนเอาไปตกแต่งหน่อยเนี่ยโอ้โหรับรองเลยครับตัวนี้นะฮะ ช่วงของตะโหนกเนี่ยขาหน้า ส่วนสูงเนี่ยไม่ต่ำกว่า180แล้วครับดูเอาเลยนะฮะนี่ครับ ตะโหนกสูงตั้งตรง นะฮะลงมาถึงขาหน้าผมคิดว่า180ยังไงได้แน่ๆนะครับไม่เชื่อมาดูตัวจริงเลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ครับผม วันนี้ ปีนคอกถ่ายให้เลยนะพี่น้องเนี่ยครับนี่คือแผ่นหลังของเขาดูเอา นะฮะ กว้างหนานะครับ หนามากๆแผ่นหลังของเขาเนี่ย นะครับดูเอาเลยเนี่ยฮะโคนหางอยู่ตรงนี้นะพี่น้องนะ นะครับกล้ามเนื้อท้ายไม่ต้องห่วงครับ ยืดออกมานี่คือวัวคือเลี้ยงปกตินะครับไม่ได้ขุนไม่ได้แบบอัดอาหารเลยคือมันโครงสร้างเขามันได้นะครับตะโหนกเป็นไงฮะตั้งตรงเป๊ะเลยนะครับใหญ่แล้วก็ตั้งตรงมากนะฮะ นี่แหละครับ เดี๋ยวให้ดูไข่ใกล้ๆเลย นี่ ไข่สีแดงนะครับผมลึงเป็นแบบนี้นะครับ ไม่หย่อนไม่ย้วยนะครับผม สวยมากนะฮะข้อเท้ากีบขา เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ด้านนี้เนี่ยฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยจริงๆพี่น้องแนะนำเลยตัวนี้คุมฝูงนะครับ 150,000 บาทต่อรองได้พี่น้อง รีบๆเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบถ้าสนใจวัวตัวนี้อยู่ที่ แถวแถว เขาเรียกว่าอ่างดอกกายนะครับผม น่าจะขึ้นที่อำเภอ ปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยองนะฮะหรือไม่ก็อำเภอนิคมพัฒนาผมจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยเพราะมันเป็นเขตรอยต่อกันนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะพี่น้องติดต่อมาเดินตรงที่ผมได้เลยนะครับ รับรองตัวนี้ใหญ่หนาลึก 150,000 บาทโทรเข้ามาเอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ